ชาวราศีพิจิก คนที่มีคู่มีแฟนแต่งงานแล้ว ไพ่ใบแรกคุณได้ไพ่ Knight of Swords King of Swords Princess of Wands and Material Gain นะคะ แม่หมอมองว่านะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ คนที่ทะเลาะกันอะก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าคุณมีคู่มีแฟนแต่งงานแล้ว แล้วมีเกณฑ์แบบงอนกันอะบางคนทะเลาะรุนแรง บางคนทะเลาะเล็กน้อยงอน มีเกณฑ์งอนกันนะคะ แม่หมอมองว่ามันเป็นช่วงที่ดีนะในการปรับความเข้าใจ แต่ขอให้เรื่องเดียวคุณต้องลดทิฐิคุณลงเนี่ยสองคนถือดาบมาประชันหน้ากันเนี่ย King of Swords กับ Knight of Swords ที่ผ่านมาคุณอาจจะมีความรู้สึก ว่าคุณงอนนานอะเหมือนคุณรู้สึกว่าคุณไม่ผิด คุณไม่ยอม คุณไม่อะไรเงี้ย ถ้าคุณลดตรงนั้นลงมา แม่หมอคิดว่าการปรับความเข้าใจมันไม่ยากนะคะ แต่คุณต้องลดทิฐิของคุณลง แล้วเขาเองเขาก็ต้องยอมคุณในระดับหนึ่งด้วย ถ้าเกิดเขาเองเขาก็ถือดาบ คุณก็ถือดาบแบบนี้มันก็ไปกันไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองถามตัวคุณเองดูชาวราศีพิจิกคนที่มีคู่มีแฟนแต่งงานแล้ว ถ้าที่ผ่านมามีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกัน คุณยอมลดมันลงตรงนั้นลงมาได้หรือเปล่า ถ้าคุณยอมลดแม่หมอเชื่อว่าคุณจะได้กลับไปคืนดีกันนะคะ หรือประเด็นที่2นะคะ ถ้าที่ผ่านมามันทะเลาะกันรุนแรงมาก มันขึ้นอยู่กับคนชาวราศีพิจิกเนี่ยมีด้วยกันเป็นจำนวนเยอะนะคะ มันไม่ได้ว่าแม่หมอมองทายปุ๊บเนี่ยเป็นดวงของคุณ 100% มันไม่ใช่ แม่หมอกำลังจะพูดกรณีแรก แม่หมอคิดว่ามันมีโอกาสได้คืนดีกันอะเพียงแต่คุณต้องลดดาบของคุณลง คือคุณลดทิฐิของคุณลงยอมลงมาหั่นเหลือครึ่งเดียวพอนะคะ แล้วลองคุยดีๆดูแม่หมอคิดว่ามันจะเข้ากันได้ ปรับความเข้าใจกับแฟนเก่าของคุณได้นะคะ เรื่องที่2เนี่ย ถ้าคุณตัดสินใจหรือแฟนของคุณเนี่ยเขาตัดสินใจเลิกกับคุณไปแล้ว คือมันมีการเลิกกันเกิดขึ้น แม่หมอก็คิดว่าคุณจะได้พบคนใหม่ที่ดีนะคะ ชาวราศีพิจิกเนี่ย อาจจะเป็นคนธาตุดินนะคะ โปรไฟล์ดีเลยโดยเฉพาะคุณผู้ชายเนี่ยคุณอาจจะได้เจอผู้หญิงที่ฐานะดี หรือเป็นผู้หญิงที่ทำงานเก่ง ครั้งนี้แม่หมอเปิดแม่หมอดูว่าชาวราศีพิจิกที่เป็นผู้ชายเนี่ยดวงความรักเนี่ยจะค่อนข้างเด่นกว่าคุณผู้หญิงนะคะ คือคุณจะมีผู้หญิงดีๆเข้ามาในชีวิตคุณอะ ไม่ว่าจะเป็นชาวธาตุดิน ชาวธาตุดินมีชาวราศีอะไรบ้าง ก็จะมีชาวราศีมังกรพฤษภกันนะคะ อาจจะเข้ามาในดวงชะตาของคุณซึ่งเป็นผู้หญิงที่โปรไฟล์ดี อาจจะเป็นคนที่ทำงานเก่งก็ได้ อย่างพวกราศีเมษราศีธนู ราศีสิงห์เนี่ยเป็นพวกชาวธาตุไฟนะคะ จะเป็นชาวธาตุไฟหรือชาวธาตุดินเนี่ยเข้ามาในเกณฑ์ดวงชะตา ถ้าถามแม่หมอนะ แม่หมอคิดว่าชาวราศีพิจิกนะคะ เหมาะกับชาวธาตุดินมากกว่านะคะ ชาวธาตุดินเนี่ยอย่างที่แม่หมอบอกมังกรพฤษภกันเนี่ยเขาจะใจเย็น คุณเองเนี่ยคุณเป็นคนขี้งอนอะชาวราศีพิจิก ถ้าคุณมีแฟนเนี่ยคุณจะขี้งอนแบบหึงหวงเยอะ ชาวธาตุดินเนี่ย type personality type เนี่ยเขาจะเหมาะกับ ชาวธาตุน้ำแบบคุณมากกว่านะคะแม่หมอชาวราศีพิจิกแม่หมอคิดว่าชาวธาตุดินเหมาะกับแม่หมอมากกว่าชาวธาตุไฟชาวธาตุไฟเนี่ยเขาจะหวือหวาตัดสินใจรวดเร็วมันก็มีข้อดีอะเร้าใจดีแต่ว่าพอคบกันไปนานๆเนี่ยเขาก็หยิ่งคุณก็หยิ่งหรือคุณขี้งอนเขาเองเขาก็มีทิฐิเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคบกันแล้วมันหวือหวาเกินไปแม่หมอคิดว่าชาวธาตุดินเหมาะกับคุณมากกว่าคุณลองดูแล้วกันว่าชาวราศีพิจิกที่ตัดสินใจเลิกกับใครบางคนไปแล้วนะคะมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนโปรไฟล์ดีๆเข้ามาไม่ว่าจะทำงานเก่งหรือเป็นชาวธาตุดินที่โปรไฟล์ดีอ่ะมีทรัพย์สินแต่งตัวดีมีฐานะอะไรเงี้ยเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นจังหวะที่ดีที่คุณจะได้ปรับความเข้าใจกับแฟนเก่าหรือถ้าคุณตัดสินใจเลิกกันไปแล้วก็มีคนใหม่เข้ามาอีกเพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นต้องรีบส่วนคนที่ความรักดีอยู่แล้วคุณไม่ต้องมาดูคลิปนี้ก็ได้นะคะข้ามไปเพราะว่าความรักของคุณดีอยู่แล้วอันนี้แม่หมอพูดถึงคนที่มีประเด็นเท่านั้นแม่หมอก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีพิจิกขอให้โชคดีค่ะ ชาวราศีพิจิกคนที่ยังเป็นโสดอยู่หรือคนที่มีคนคุยแต่ยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกันไพ่ใบแรกคุณได้ไพ่ Lost in Pleasure Princess of Cups Rune แล้วก็ไพ่ The Magician นะคะแม่หมอมองว่านะคะชาวราศีพิจิกไม่ว่าจะเป็นคนที่มีคนคุยแต่ยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกันหรือคนที่ยังเป็นโสดอยู่ก็ดีนะคะ คุณเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่นะที่เป็นความรักดีๆข้อแรกเลยเนี่ยแม่หมออยากจะให้คุณลืมอดีตที่มันไม่ดีซะเพราะว่าไพ่ใบแรกตัวคุณเนี่ยคุณได้ Lost in Pleasure มันเหมือน Lost in Pleasure ไพ่มันบอกอยู่แล้ว pleasure เนี่ยมันหมายถึงความชื่นใจความปิติยินดีในเรื่องของความรักคือคุณ lost มันไปแสดงว่าคุณรู้สึกว่าคุณทุกข์ใจในเรื่องของความรักนะคะถ้าที่ผ่านมาเนี่ยบางคนทุกข์มานานคบใครก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะหรือว่าคุณมีเกณฑ์เลิกลากับแฟนเก่าไปนะคะคุณมีความทุกข์ใจคุณยังก้มมองถ้วยที่ล้มอยู่แม่หมอก็อยากจะให้คุณเปิดใจนะคะเชื่อชาวราศีพิจิกคุณต้องมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าความรักดีๆเนี่ยมันมีอยู่ในโลกนะคะเพียงแต่เราอาจจะเจอมันช้าหน่อยหรือว่ายังไม่เจอมันนะคะแต่แม่หมออยากให้คุณมีกำลังใจในเรื่องของความรักถ้าที่ผ่านมาคุณโดนแทงซะยับเยินแบบนี้นะคะไพ่รูนคุณก็มีความทุกข์ใจเช่นแฟนของคุณเนี่ยเขาเลิกกับคุณไปหรือบางคนหย่าร้างกับแฟนไปเลิกลากับแฟนหรือว่าโดนเขาแทงข้างหลังมาหรือคือโดนทำให้เสียความรู้สึกอะ มันขึ้นอยู่กับคุณว่ากรณีชาวราศีพิจิกเนี่ยมีด้วยกันเป็นจำนวนเยอะเพราะฉะนั้นแต่ละคนโดนไปไม่เหมือนกันนะคะอย่างแม่หมอเนี่ยแม่หมอหย่ามานะคะแม่หมอก็ราศีพิจิกเหมือนกันถ้าถามว่ามันทุกข์ไหมมันก็ทุกข์นะคะทุกข์มากมาหลายปีทุกข์มาเป็น10ปีแต่ว่ามันก็ผ่านไปจังหวะตรงนั้นมันก็จะผ่านไปขอให้เรามีกำลังใจนะคะชาวราศีพิจิกว่าคุณจะได้เจอพบความรักที่ดีๆอย่างแน่นอนนะคะเรื่องแรกทำไมแม่หมอพูดแบบนี้เพราะว่าไพ่จบมันดีได้ไพ่ Magician นะคะไพ่ด้านข้างคุณก็เป็น Princess of Cups ตอนนี้คุณอาจจะกำลังเริ่มมองใครสักคนก็ได้นะคะเริ่มอยากจะมีความรักแต่คุณก็กล้ากลัวเหมือนคุณปิดตายหัวใจของคุณอะคือคุณจะก้าวเท้าออกมาจากความรักที่มันผิดหวังคุณก็ก้าวไม่ได้เต็มร้อยเหมือนคุณกลัว hold back สมมติคุณกำลังจะไปชอบใครสักคนคุณก็รู้สึกว่าคุณกลับมาดีกว่าเก็บตัวกลับมาอีกครั้งหนึ่งว่า คุณกลัวผิดหวังในเรื่องของความรักกำแพงเรื่องความรักของคุณเนี่ยมันจะสูงบางทีปากคุณบอกว่าคุณอยากจะเริ่มต้นมีความรักครั้งใหม่แต่ใจของคุณยังนึกถึงเรื่องเก่าๆอยู่เลยสำหรับคนที่เคยทำคุณเจ็บช้ำหรือนึกถึงแฟนเก่าหรืออดีตที่มันไม่ดีอ่ะคือคุณยังมีความฝังอยู่ในส่วนลึกของจิตใจว่าคุณมีความทุกข์ในเรื่องความรักแล้วคุณก็ไม่กล้าเริ่มต้นความรักครั้งใหม่บางทีเริ่มไปแป๊บนึงเริ่มคุยคุณก็ตัดเขาออกมาละเพราะคุณกลัวไงคุณกลัวที่จะไม่ success ในเรื่องของความรักอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย ชาวราศีพิจิกเนี่ยมันมีคนจำนวนมากนะคะที่ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะอยากให้เรามีกำลังใจคุณเปิดโอกาสตัวเองคุณเปิดนี่ไม่ใช่ว่าแค่ปากเปิดนะใจคุณต้องเปิดด้วยเปิดเต็มร้อยเลยเพราะฉะนั้นน่ะถ้าคุณเปิดแล้วคุณพร้อมที่จะก้าวข้ามผ่านความเจ็บช้ำน้ำใจตรงที่เขาทำให้เราเนี่ยหรือความทุกข์ใจในเรื่องที่แฟนเก่าเขาทิ้งคุณไปหรือว่าเขาไม่รักคุณหรือเขาไม่เอาใจใส่คุณคือคุณไม่ได้รับความรักตอบเหมือนที่คุณรักเขาแบบนี้นะคะคุณก้าวมันออกมาแม่หมอเชื่อว่าคุณจะได้พบเจอความรักครั้งใหม่ที่ดีในช่วงครึ่งปักหลังของพฤษภาคมนี้เป็นต้นไปนะคะอะไรที่มันไม่ดีอ่ะมันจบไปแล้วล่ะเนี่ยไพ่เนี่ยมันจบไปละแล้วคุณจะได้เริ่มต้นความรักใหม่กับคนดีๆนะคะอยากให้คุณมีกำลังใจและแม่หมอก็ขออวยพรขอให้ชาวราศีพิจิกทุกคนเนี่ยพบความรักที่ดีหลังจากนี้เป็นต้นไปเมฆหมอกมันได้สลายออกไปละจากนี้ไปแสงสว่างจะเข้ามาในดวงความรักของคุณโชคดีค่ะ